สวัสดีครับ ร้าน BR SKIRT นะครับ วันนี้เรามาชม Almera Almera กันอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ Almera คือเมื่อเช้ามาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้มาอีกคันแล้วฮะเมื่อเช้าสีส้มนะครับตอนบ่ายนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ใส่ชุดเดียวกันเลย Almera สเกิร์ต Drive68 รอบคันนะครับ ตัวนี้คือมาแรงมากๆนะครับ งานดีไซน์เขาก็สวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าชิ้นใหญ่เลยนะครับ ตัดดำด้านนะครับ แล้วมีแผ่นเพจสีแดงซ้ายขวา ตรงกลางติดโลโก้นะครับ งานแท้ Drive68 ลองดูนะครับก็สวยนะครับ ลงตัวทุกสัดส่วนเลย ครับชิ้นข้างดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เล่นเส้นสายคมๆเฉียวๆนะครับ ตัดแดงนะครับ พร้อมโลโก้ Drive68 ด้านท้ายก็ท่อคู่เหลี่ยมนะครับ สไตล์ VIP หล่อๆกันเลยด้านข้างล่างนี่คือมีปลายท่องอนะครับ ต่อกับท่อไอเสียเดิม ให้ไอเสียไม่ย้อนนะครับ แล้วก็ไม่เป่าสเกิร์ตละลายด้วย หล่อจบก็ชุดนี้นะครับ ที่มาแรงและฮิตมากๆ สนใจแต่ง Almera 20 ก็ติดต่อนะครับ ร้านเรา BR SKIRT นะครับโซนมหาชัยพระราม2นะครับผม ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ คลิปทาง YouTube ทางเพจนะครับ อยากชมคลิปสวยๆรถหล่อๆแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ นี้เราก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ